ดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มากรอกยาเด็กๆครับ เพิ่มพูด นะ นะ กรอกยากันลูก น้ำหนักประมาณร้อย ร้อยสามสิบร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ นะครับก็ ใส่ยา ใส่ยานี่เป็นอะเบนตาโซน สิบห้าซีซี นะครับ อยู่ประมาณสิบห้าซีซี ก็จะกรอกปากครับเดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ก็จะ กิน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  นี่นะครับ ก็ตามน้ำหนักตัว คร่าวๆนะครับเฮาบ่ได้ชั่งกิโล เป๊ะๆครับ มันก็ใส่สิบห้าซีซี ครับ ซึ่ง จะ ฆ่าพยาธิหรือว่าถ่ายพยาธิของสัตว์เลี้ยงของเฮา ส่วนน้อง ข้าวเจ้านะครับรอให้เขาถึง สิบสามถึงสิบห้ามื้อ นะครับสองอาทิตย์ก็จะกรอกพยาธิเช่นกันเพราะว่าเขากินดินนะครับ แล้วก็แม่ก็จะฉีดยาบำรุงน้ำนม พร้อมกับยาถ่ายพยาธิ แล้วก็ โรคปากเท้าเปื่อยนะครับเพราะว่า ครบปีแล้วต้องให้วัคซีนเขา เพื่อ เวลาเขาเอาออกไปทงนะครับควายก็จะบ่ได้ติดเชื้อ ครับยาม เขาเป็นไข้หรือว่าบ่สบายเขาก็รักษาง่ายจะบ่ได้มีโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะพวก โรคปากเท้าเปื่อยนะครับที่เกิดในสัตว์ ซึ่ง โรค นะครับเชื้อหมู่นี้เขาจะไปตามอากาศตามลมนะครับถ้ามีสัตว์ป่วยโรคปากเท้าเปื่อย อยู่ในงัวในควาย นะครับคนบรรทุก งัวควายที่เป็นโรคปากเท้าเปื่อยผ่าน เขาก็จะกระจายไปนำอากาศนะครับตามทงตามทา งัวควายเฮาอยู่ไกลก็ โอกาสที่จะติดเชื้อได้นะครับโรคปากเท้าเปื่อยเฮาก็เลยป้องกันไว้ทุกปี ปีละหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าหกเดือนครั้งก็ได้ครับ ปีละสองครั้งก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ชัวร์ๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้เฮาฉีดเองบ่เป็นก็ต้องได้พึ่งพาสัตวแพทย์นะครับ ซึ่งยาเฮาก็บ่ได้เสียเงินหรอกครับ เฮาสามารถที่จะนำหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนของเฮาไปขออยู่ที่กรมปศุสัตว์นะครับ เพื่อนำมาฉีดให้ควายในคอกเฮา ส่วนยาถ่ายพยาธิเฮาก็กรอกเองก่อนนะครับ อันดับแรก ยาชนิดนี้ก็จะบ่สามารถไปกำจัดพยาธิในเม็ดเลือดของสัตว์ได้นะครับ จะอยู่ในลำไส้ในพวกปอดพวกหยังเท่านั้นนะครับ น้อยๆนี่ก็จะกินดินก็ต้องรอให้เขาถึงสิบกว่ามื้อนะครับ ให้ร่างกายเขาแข็งแรงกว่านี้นะครับ เพราะว่าย่านเขาแพ้ยาครับ เฮาก็จะค่อยกรอกหลังจากที่ อ่า สองอาทิตย์นะครับไปแล้ว เฮาก็จะให้ยาเขา ส่วนน้องเพิ่มพูนกรอกไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะกรอกน้องคำคูณนะครับ น้องคำคูณนี่มักจะท้องอืดตั้งแต่น้อยๆแล้วครับ อ่า เพราะว่าเขาจะมีพยาธิ พยาธิเยอะนะครับ เขากรอกยาเขาขับถ่ายบ่ออก ก็จะเฮ็ดให้ตัวพยาธินั้นเน่า แล้วก็เฮ็ดให้ควายเฮามีกรดในกระเพาะท้องอืด ขับถ่ายบ่ออก เขาก็ต้องสวนทวารเขานะครับ ถ้าเฮาบ่กล้าเฮ็ดเอง หรือว่าบ่มีความเข้าใจ เฮาก็ต้องนะครับ หาหมอ อาการของสัตว์ที่เป็นพยาธิขนจะยาวนะครับ โดยเฉพาะควาย นี่ก็พยาธิตุ่มนะครับ ที่เป็นตุ่มๆในผิวหนัง นี่ก็กำจัดได้ครับ เฮาก็กรอกเข้าไปครับ ข้างๆปากแง่สลิง หรือจะใส่แบบเข็มก็ได้เด้อพี่น้องนะครับ แบบเข็มก็จะมีเข็มงอๆนะครับ พอดูดยามาแล้วเฮาก็กรอกไปข้างๆปากเขานะครับ ข้างกระพุ้งแก้มเขาก็จะซอยได้นะครับ งัวควายเฮาก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยๆก็ปีละสองเทื่อนะครับ สำหรับพยาธิ เพราะว่าควายเฮากินหญ้านะครับ พยา พยาธิ ไข่พยาธิอยู่ในหญ้าในน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็สิมีเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงของเฮาสุขภาพแข็งแรงดี เฮาก็ต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพเขาเช่นกันนะครับ คือกันกับโตเฮา เฮาเลี้ยงเขาไปทางใดล่ะ <laughs> ทางใดลูก น้ำคูนบ่กินยาแล้ว โอ้ยเนาะ เอ้ย พระเจ้า